สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนินาวเมืองหนังโนรานะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจน้องนินาวด้วยนะคะ นี่เรามาดูทุเรียนนะคะ ทุเรียนนี้ดอกหลุดไปแล้วนะคะพอผ่านไป3วันนะคะ ก็มีบ้างนะคะที่เขาออกช้านะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่เขาร่วงแล้วนะคะพอผ่านไป3วันแล้วนะคะเขาเป็นดอกประมาณ2-3วันนะคะ เขาก็ร่วงไปนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่เขากำลังเป็นลูกนะคะ เขากำลังเป็นลูกนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ เขากำลังเป็นลูกนะคะนี่บานช้านะคะ นี่ยังบานอยู่อีกนะคะ ว้าว สวยมากทุกคน สวยมาก อันนี้ยังบานอยู่อีกนะคะ ยังบานอยู่อีกนะคะอันนี้เป็นหลังเพื่อนนะคะ บานอยู่อีก สวยมาก สวยมาก สวยมากๆค่ะทุกคน ข้างบนก็เยอะมาก นี่ค่ะ ข้างบนนะคะเราพาดูข้างบนนะคะ นี่ค่ะ ข้างบนนะคะ อันนี้เขาออกพร้อมกันนะคะ เยอะมากๆโอ้เป็นพวงเลยทุกคน เยอะมาก เยอะมาก เยอะมากเลยค่ะ นู่นเขากำลังเป็นนะคะ อันนี้เขากำลังเป็นนะคะ ว้าวเยอะมากมากนู่นเขาเป็นแล้วนะคะ นู่นเขาก็เป็นแล้วนะคะ ดอกหล่นแล้วน่าจะได้ละ2-3ระยะแล้วนะคะ หลังเป็นลูกมีหนามนะคะ อันนี้ของเขาได้แค่2-3วันนะคะ เขาก็อยู่ประมาณนี้นะคะ2-3วันนะคะ2-3วันเขาจะอยู่ประมาณนี้นะคะ นี่คือ2-3วันนะคะ ประมาณนี้นะคะ ดอกทุเรียนนะคะกำลังออกลูกนะคะ ประมาณนี้สองดอกนี้เป็นช้านะคะเขายังไม่ร่วงเด้อนี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ สวยนะคะ สวยมากนะคะเดี๋ยวเรามาดูมีลูกหล่นไหมนะคะเดี๋ยวเรามาดูข้างล่างนะคะ ว่ามีลูกหล่นไหมนะคะเนี่ยค่ะ คือที่ร่วงนะคะว้าวทุกคนมีลูกหล่นอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ มีลูกหล่นอีกแล้วนะคะ ว้าวสวยมากเสียดายมากเลยค่ะ เขาหล่นแล้วนะคะโอ้หนามเยอะมาก หนามเยอะมากทุกคนโอ้เนี่ยค่ะก็ประมาณนี้นะคะก็อยู่ประมาณนี้นะคะ ข้างบนก็คือเยอะมากแล้วพาไปดูอีกด้านหนึ่งนะคะ จะพาไปดูอีกด้านหนึ่งค่ะนี่นะคะ นี่นะคะ อีกมุมหนึ่ง ว้าว ประมาณนี้นะคะ โอ้ เขากำลัง ไม่รู้ระยะที่เท่าไหร่จำไม่ได้นะคะ ว้าว สุดยอดมากเลยค่ะ สุดยอดมาก ข้างบนก็ยังบานเยอะมากนะคะ ข้างบนก็ยังบานนะคะ อันนี้มุมข้างบนนะคะ สวยมาก สวยมาก นี่นะคะ ข้างบนนะคะ ก็เยอะมากค่ะ ข้างบนเต็มเลย น้องนินาวก็มีประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ไว้รับชมกันอีก ไว้รับชมกันอีกนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ไว้เจอกันครั้งหน้านะคะ เราจะพามาดูอีกนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจน้องนินาวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะคะ ไว้เจอกันครั้งหน้านะคะ